ก็อยู่กับ AmmJangCH กับเกม PhantasyStarOnline สอง
ทำเรือจมน้ำตาย
ฮะรอบนี้ก็เปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการนะจู่ๆมือก็มาแล้วก็อัดไม่ทันนะโปรแกรมก็ค้างนะอะไรไม่รู้วันนี้ มรสุมเข้านะ
อ่า จุ่มมือ หึ
ก็วันนี้ก็มาอยู่กันทั้งหมดสามสี่คนนะครับ
ไม่ไม่นุ
ผมแบบเป็นฮักเลจากรายการฮักเลแคตตี้นะฮะบ๊ายบาย
เจ็ดคน
อ้าว
อ้าวจบแล้วจบแล้วก็ไป
เอ้ย
หมดแล้วพอพอ
ผมก็
ยัง
พอพอ
ยัง
ผมก็กินเล็กนะครับผม
บู บูสผมโอ้โห เข้ามาผมเล่นเกมทีโอ้โหแม่งจอฟ้าเลยอะ
ผมก็อีเล็กคนเดิม
อีเล็กนะ
ตั้งแต่หายไป
อีเล็ก
ก็
ตั้งนาน
อีเล็ก
โอ้ my god
โอ้โหจอร์จโอ้โหจอร์จให้ตายเถอะซาร่าให้ดิเถอะโรเมโอให้เดาเถอะจูเลียต
อะไรของพี่ อะไรนี่
ไอ้เคียตซาร่า
โอ้โห
ให้เครียดจุดซาร่า โอ้ยเดี๋ยวนะสักแป๊บสักครู่นะครับ
เดี๋ยวแป๊บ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 
เอ้ย เอ้ย
มอนบอสเออก็ถูกนี่หว่า
คาตานะอากิโตะ
นี่ไงนี่ไงฟอร์ดเนี่ยนี่ไงอีเล็ก
ได้แล้วอันนั้นนะเอาไปให้ลูกใช้เลย
อีเล็กเรานะเนี่ย ชายาส้มๆแดงๆมาเลย ค่ะข้ามมอนไปถ้าแหลกขออภัยด้วยนะ
อุ้ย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 
นี่ก็
วันนี้มีบุคคลหายไปนะก็คือเขียงนะฮะ
หายไปอยู่แล้วเพราะว่าคอมเขาไม่สามารถที่จะมุด ไอ พี เซิร์ฟญี่ปุ่นมาได้นั่นเอง เราแหลกแหลก
อุ้ย
หลุดปาก
เอ้ยชัว
เฮ้ยเอาเหอะเอาเหอะคนเจ้าสตาร์สตาร์พีโอสองญี่ปุ่นไม่ค่อยจะมาส่อง YouTube หรอกส่วนใหญ่อะอืม
มันจะใครมาส่องเนี่ย
ส่องไปเขาก็ไม่รู้เรื่อง
เออส่องไปเขาฟังไม่ออกอ่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพวก ส่วนใหญ่แล้วพวกตัวอย่างเกมอย่างเงี้ยอืมพวกตัวอย่างเกมเจอลงที่เว็บนิโกะหมดใช่เออ นิโกะ
นี่ไงนี่เคียว
บาย
นิโกะโดกะอะไรนั่นแหละ
นะเอาเคียวบลิงได้อันนี้อันนี้หลินนะคนนี้ชื่อหลินเนี่ย ตัวดำๆ
นิ
โอ้ตัวแรกตัวแรก
นิโกนิโก นิโกนิโกนี้
เอาเอาเคียวหายเอาเคียว
คนละ
นั่นมา
หายมา
เม็ด
เลิฟไลน์นะพี่
หลินนะใส่สะพายกระเป๋าอะ
โห เฮ้ยอาซานามิแต่งแต่งตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหชุดว่ายน้ำ
ดีนะสำหรับเมอร์นี้นะเอเอ็มซีใส่ชุดว่ายน้ำหมดเลย
ปาด ปาด
ใส่อะไรมาเนี่ยฮะ
โอ้โหไม่ชุดแรงมากอ่ะอาซานามิ
เปลี่ยนหมดเลย
จีสตริงบิกินี่มาเลยนะ you know
เออ
เยี่ยอืม
ได้เสียงใหม่มาฟินเมอร์เสียงแมว
มาเลที่คล้ายสิงคโปร์นะ
ฮะ
อันนั้นมาเลย
ฮะ นั่นมันมาเลเซีย
เอาตายเลย
ในแรปปี้
นี่เกินอี
แรปปี้ฮะ
นี่เกินอีกเกิน
น่ารักว่ะ เฮ้ยระเบิดจิ๋วกำลังจะเดินเข้าไป เก็บยางอู้ค้างค้าง
เอาละ เพลิน เพลิน
อย่าพึ่ง
ใครตายอะกบนอนจูบพื้นไปเรียบร้อยแล้วนะอู
เอา
้ เฮ้ยหนูเซโนะ
ไอ้ตายก่อนเป็นหมา
หนุ่มหล่อใส่ชุดว่ายน้ำไหนไหนไหนครับดูชุดว่ายน้ำในสองอ๋อกางเกงแดงนะว่าแล้วพี่แกต้องใส่กางเกงตัวนี้แน่นอน
โอ้โหเกงแดงกางเกงแดงหรือว่าจะแบบโอ้โห
ไม่ใช่เตียวนะ
หรือว่าจะแบบอะไรอ่ะหรือว่ากางเกงแบบที่ไอ้ไอ้หลามเรื่องฟรีใส่อ่ะ
ไอ้หล่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะนะ
โอ้
เอาเอาที่โต้ขึ้นมาเป็นดาบเอาไปทุบหัวมอนนะโป๊กโป๊กเลย
เขาว่าเขาว่ากันว่าอันนั้นของโลมามันยืดได้เอ้ยหมุนได้
หมุนได้ทำไมมันหมุนได้อะ
นั่นสิผมก็ไม่รู้ และทำให้ไอ้โลมาเรื่องฟรีนั่นแหละครับเขาบอกว่าดุนมันหมุนได้
อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อ <laughs> ช่วงอะไรเนี่ยช่วงติดเลสแปดบวกเลย
พอจบแล้วก็ต้องวิ่งมาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้เสร็จก็ต้องกระโดด
โอ้
เออเออ เออ
เออ
เออมองอะไรไม่เห็นเลย
เหี้ย
นั่นเอาพี่สองตายนะเป็นเรื่องที่หายากหาดูดูยากมากเลยนะ
อ้าวลอตตี้
ใครคือลอตตี้
เนี่ย
ลอตปี้
ลอตตี้ที่ยืนคู่กับโรเบิร์ตเนี่ยโรเบิร์ตที่ชอบพูดว่าโอสเนี่ยเออ
อ้าวมาทำอะไรอ่ะ
บอกได้ แต่จะบอกว่าโรเบิร์ตพูดคำอื่นไม่เป็นนอกจากคำว่าโอส
โอส
โอส
อยู่ไหนกันเนี่ย
แล้วทำไมกบตายอีกแล้ว ไม่เป็นไรกบเราไปชุบนอนจูบ
โดนลูก
นอนจูบทรายเลย
แอมแอม
ทราย
ตรึง
จริงจัง
โอเค
ชิ ชิงชิงจังควยแก่นเอ้ย
เอ้ย
อ้าว
ผมคือเคียวเราเลย
ปาแคตตี้
ยัดชัดใช่
แคตตี้กับเทียตรงไหนวะ
อีสาม
อ้าว คุณอ๋อคุณสามโอเค
อีสาม
ไปเร็ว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 
มันมันคำหยาบไปแล้วต้องพูดว่าคุณสามเลย
ตอนนี้
น่าเล่นไหมเนี่ย น่าเล่นไหมเนี่ย
โอ้โหแม่งใช้อาวุธน่ารักกันจังนะสาวๆเออ
ไม่ใช้อะไรวะน่ะ
โอ้โหแม่งโดนมันโดน
โอ้อาวุธลายหัวใจ
เป็นร่มเห็นเป็นร่มนะคนหนึ่งอ่ะ
อีกคนเป็นลมอีกคนหนึ่งเป็นเป็นรูปหัวใจเป็นลมเลย
เป็นลม เป็นเป็นลมทำไมไม่ทำไมไม่ให้
ร่ม
พักพักพัก
อันนั้นเป็นร่ม ไปตายใส่หอกหัก
ออกข่าวที่เอาอะไรมาใช้เนี่ย
ก็เอาก็เอาสกอตเทปพันพันพัน
ใช้ทวน
เอาสกอตเทปพันจะได้ใช้ได้ต่อ
ไหนดูสิ
อยู่มีห่วงยาง ห่วงเงี้ยห่วง
<coughs> ห่วงยางเป็ดอะเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนห่วงยางเป็ดเมื่อก่อน
ฮะ อ่ะอีกคนหวยโอ้
เจอบ่อยจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูชุดแม่งเลย
ไหน
ไม่จีสตริงมาเลย
ฮิวอี้
จีสตริงมาเลย
ชื่อฮิวอี้แต่ว่าถ้าถ้าเป็นชื่อสำเนียงจีจ๋าว่าหวยอืม
โห
อยู่ไหนกันเนี่ย
นี่มันบอสแลแล้วเนี่ย
เอฟซี
นี่มัน ชนชะนีปลาหมึก <laughs> ชะนีชะนีปลาหมึก เวอร์ชันตัวแรนะ
เอ้ย พุส
ตืดประกาศ
เอ้ยโอ้
โอ้โห โอมารองเท้า ไปโอ้ย ไอจูเล็กตายซะ
ดูดูดูท่ามันโจโจโจ
เออ
รู้ได้ไงเคยไปดูเหรอ
โจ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  ดูดูดูท่ามันโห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 จริง มันถืออะไรมาวะน่ะ เออ
มันเสียบแล้ว
มันเสียบแล้วเสียวไหม
โอ้ตาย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 โอ้ย
มันเสียบแล้วเสียวไหม
โอ้โห
พูดอะไรเนี่ยโอ้ยหยาบคายจังโอ๊ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้ยเมล็ด
เมล็ด <laughs> อะไรคือเมล็ด
ซีด
นะ
โอ้เมล็ด
โอ้ยเกือบตามไม่ทัน
ไม่เก็ตเหรอ
เก็ตเก็ตเก็ต ไป market ไปซื้อของ โอ้ยท่าอะไรวะมันมันแปลกๆไป
อะไรมาคนละเกต
เย
เย้้ไม่ drop อะไรเลย
ตายแล้วเฮ้ย
มามาอะไรนะที่สอง อะไรซาซาซาอะไรนะ
ทำไม
สเกะ
ไม่ใช่
สาเก
ที่พูดเมื่อก่อนน่ะ ไม่ใช่ ซางอซางอ
นี่ พอพอพอ
ซา ซาอืม เดี๋ยวเห็นเห็นไอ้ไอ้ข้างหลังพี่เขาไหมเนี่ยเดี๋ยวมันแทงไส้เละไส้ไส้เละ
โอ้ยเชี่ย
ทุยไส้เละเลย
นี่ เดี๋ยวขอ
ไม่ว่า
ให้ดูดูริมทางเลยอาบน้ำอาบน้ำ
โอ้โห
โอ้โหแบงค์เลปปี้
นี่คือนามสกุลใหม่นะฮะ
<laughs> สกุลใหม่นะ มันตรงนี้มันเยอะ บงบงบง
เฮ้ยตัวใครเนี่ย
หืม
เอาไว้นักนักหินนักหิน
เดี๋ยวเราจะไม่ตีแล้วเราจะนั่งดู
เฮ้ยตายตายตาย
ดูความวุ่นวายนะว่าจะเป็นยังไงชาร์จมาร์
ชัดมัก
ไอสัตว์เอ้ยเดพิเจอร์
กแล้วฮะ
แอนมีมักไหมน่ะ
ไม่มีชาร์จไปเลย
รอด้วย รอด้วยรอด้วย
ชาร์จไปเลย ไม่ทันแล้วพี่เอ๋ย
เอาปล่อยไปแล้ว
กบไปไหนมา
ขำ
ทำไมเราจะเห็นกบตามหลังต่อเลย
ทำไมต้อง
เรากำลังช่วยทุกคนอยู่เว้ย
ช่วยอะไรอ่ะ ช่วยอยู่เฉยๆ
นี่ไงช่วยอยู่นี่ไง
อ๋อนึกว่าช่วยอยู่เฉยๆไหน
ช่วยอยู่นี่ไง
ไหนเขาไปดูหน่อยดิ อ๋อช่วยอยู่โห มันเนาะ ก็ว่าใครยิงห้าหมื่นห้าหมื่นสี่หมื่น
โอ้
เสร็จจับแล้ว โอเค รอบนี้เราจะมาตีบอสกันนะ เมื่อกี้ก็แค่เก็บแต้มนะ ชิวๆแต่แต่ว่าแค่เก็บแต้ม
อ้าวยานโต
ก็สามารถที่จะเอ่อมาตีบอสได้นั่นเองนะเราก็จะตีบอสกั้น
มาได
เสียฟอร์ดไม่ต้องสนใจนะ เพราะว่าเสียฟอร์ดมันอยู่คนละตี้มันบ่นเลย เราส่วนของเรา
เดิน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 
แอมแอม
ไอ้บอสเนี่ยบอส
อะไร
น่ารัก
บอส
ยานตกอ่ะ
โอ้
แล้วไงแฟะ มันบอกทำไมเนี่ย
ปืนปืนอยู่ไหน
มีชั่วโมงมีชั่วโมงอันเดียว
ปืนอยู่ไหน
ไม่ได้ไม่ใช่กันเนอร์นี่ลำบาก ต้องขึ้น
อย่าเพิ่งใช้ชั่วโมงถ้าไม่จำเป็นนะ
พี่มันจะพุ่งมาหาหรือเปล่าวะ
โอ้โอ้แสบแสบตาโอ้
แอบ แอบเลย อย่าไปชุบ
โอ๊ยกระ
เอ้ย ไม่เป็นไรว่ะ ตัวเป็น
โอ้ยกระหึก
ผู้โชคดีนะที่ชุบที่
ประเด็นประเด็นไม่ใช่อะไร
ที่สองคือใครอ่ะ
ชุบทัน
และเกี่ยวอะไรกับมึงไหมเนี่ย
คือไม่ใช่อะไรตีตีมาตีมาเข้าเข้าห้าและเก้าร้อยอย่างเงี้ย แม่งตีโคตรแรงเลย
ฮะไม่ได้แดกหรอก เอามึงได้แดกละ แล้วมันมาเป็นเส้นเป็นเส้นเลยล่ะเดี๋ยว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 โอ้หลบหลบแต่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 
ตาน้องตาน้อง
โอ๊ย
แต่แต่
โดนแล้ว
แต่แต่แต่เออพี่สกิเลือดจะมาลิบหลีอย่างไรลูก มันยังคว้างมาได้นะ
ไป เดี๋ยวกันเลยก็
โอ้
โอ้
ตามป้อมด่วนเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมทำไมลืมอยู่ทำไม
เฮ้ยมันจะพุ่งใส่แล้ว เออไม่พุ่งว่ะ
เฮ้ ย ลบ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 
ทางไหนวะทางไหนวะทางไหนวะ ทางนี้แมว
นู่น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  มีเวลาอีกสองนาทีกว่า
ทำไม
โอ้โห
ไม่ร้องไม่ทันนะ สองนาทีไม่ทันอะเฟลแน่ เฮ้ยเหมือนเหมือนมีประเด็นเหมือนมีประเด็น
แต่ว่าบอสหาย
เหมือนมีประเด็น
เดี๋ยวบอสหายไปไหนเอานี่ไง
โอ้ย
เหมือนมีประเด็นบอกแล้ว ฟึ่ม
ไม่โดนด้วยนะประเด็น
โอ้โอ้เออเออ โดดไม่ทัน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สองชุบเออเดี๋ยวเราเก็บส่วนของเราไว้ อย่าลงใส่หัวตู้อย่าลงใส่หัวตู้อู้ทำไมขาวอู้ทำไมขาว เอออ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดีเลยนะ
ขาแล้วตายเว้ย ที่ฟ้านี่
ลุกลุกมาเปิดขวดยาแล้วก็นอนนะฮะ อ่ะพี่สกีนอน
โอ้ยขาวเกินไปรับไม่ได้ โอโม่เลยยิ่งกว่าบีทอีก
เฮ้ยใช้ได้แล้วใช้ได้เลยเย้พี่สกิเย้พี่สกิฆ่ามันพี่สกิฆ่ามันดึงมัน ลูกคาน
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันยิง
เออ
ลูกใหญ่มา
ศึกเบเบดลูกข่างประธานฟ้านี่หว่า
เฮ้ยรู้สึกเห็นวิวอย่างนี้ใช่เลยมันจะยิงมันจะไม่ยิงแต่มันจะพุ่งใส่
บูม
เฮ้ย
เลเซอร์
เอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก
ตรงกลาง
มันไอ้จึ๊บ
เออมันได้แดกแล้วอ่ะเพื่อได้แดกเรียบร้อยเก้าร้อย
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเองไม่เป็นไรพี่ตีไป ไม่ทันอ่ะสี่สิบวิใครไปทันมาสี่สิบวิ สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ด จึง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 โอ้มันหลบกันหลบกัน
ข่าวแบบนี้ฉันรับไม่ไหว
สาม สอง หนึ่ง
พร้อมออก
เฟล
ต้องมาตอนเวลาเหลือเยอะสนุกดี
ไม่เป็นไรเรามีอีกชิ้นกลัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปรับแก้มือแป๊บ โอเคก็มาแก้มือกันเมื่อกี้รอบเมื่อกี้มันแพ้ใช่ไหมเวลาไม่ทันรอบนี้ก็ลอง full fill แม่งเลย
ในแก้มือกับระดับ super hard นะฮะ very hard เราเคยลงกันไปแล้ว
ใช่แล้วนะ ก็ไม่รู้มันจะแตกต่างยังไงรู้แต่ว่ามันยิงเอายิงเอาอะไรเนี่ยกลางหัว
เออ
เฮ้ย ไม่แดกหรอก
เอาไว้ไปหนึ่ง
เบื่อชื่อนี่มืด
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อนี่มืดตึ๊ดเลย
ชุบไอ้กบเราตายนะฮะ
มัน มันมันมันก็แรงเกินไปแปดร้อยหนึ่ง
แปดร้อยสองพันหก
ก็สมกับที่มันหลบก็สมกับที่มันหลบง่ายเลยนะเออ
ไอ้เหี้ยอะไรต้องปั๊มให่ม่
แน พ่นพ่นน้ำมาจากปาก หน้าแตกไปเชีย
อืม
เงี้ยวเงี้ยว ดูดหน้ามันเลยมากจ๋า ดูดูดกาอากาศเออ เฮ้ยรูปบอลสวยว่ะ ถ่ายรูป
ห้าหมื่นแปดมีวิกโอ้อยากให้มีวิกมีวิกหลักแสน
คือป้อมดวน
โอ้โห เอป้อมแล้วก็อยู่สักไกลไม้ไกลมือเลยแก
ใครเป็น gunner ปืนยิงเลย
ฮะ ไม่มีใครเป็นสักคนนะพี่
เออปืนกันสแลชก็ได้
ยิงอะไรคะ
ฆ่าตัวตายชัด
ฆ่าตัวตายชัดๆมีแต่ธนูอะ
ไอ้ลูกกลมๆเมื่อกี้ไง
นี่ไง ไม่โดน
อ้าว โอ้โอ
เยี่ยม อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
ทำอะไรอะ
เฮ้ยเครื่องร้อนนะกบ
ล้างพื้นอ่ะบอส
ยังยังไม่ร้อน
เนี่ยเอาเอาเตะอะไรเนี่ย มาอีกแล้ว ยิงได้ไหม วู้ อ่ะพี่ตะกี้ไม่เป็นไรเลยหมายความว่าไง
โอ้
เลือดตายหมู
เออเอาตาย
ตายแล้ว
อ่ะพี่ขึ้นไปซื้อยา
จะ
อ่ะโหพี่สองลงทุนชุบเองเลย
อ้าว
อ้าว
ชุบเองกับมือ
ชุบเองแต่ไม่โดนเรามันเราไกลเกิน มีธนูไว้ต้องใช้ถึงมันจะเบาแต่ก็อยากใช้ เอ้ย รู้สึก super hard จะโหด very hard ตรงนี้แหละตรงที่ว่าลูกบอลกลมๆมันเยอะเกิน เว้ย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 
อืมลงก็ที่นั่งกูเลย
ไม่โดนเลยสักลูก
เขาแตก
เออตาย
เขาแตกก่อนตายด้วย
เออก็จบไปกับอี
โอ้โห นี่มัน
กับอีเวนต์หน้าร้อนนะ
นี่มันขยะ
ขี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยขี้ทั้งนั้นขี้เยอะเลยมีแต่ขี้
ขี้อะ
นี่มัน
ขี้ทองคำ
ขยะระดับตำนาน
สามารถเอาขี้ไปขายได้นะเอ้ยสามารถเอาขี้ไปแลกกับของได้นะ เป็นขี้ที่มีน้ำว่าเมเซนต้า
มาเอาขี้ไปกินได้
เนี่ยก็จบไปไปสำหรับเผ็ดเอ้ยเผ็ด
สามารถสามารถเอาสามารถเอา
อะไรเผ็ดวะเดี๋ยวนะ
ใครคือเผ็ด
ไม่รู้เหมือนกันแต่แกงจะเผ็ด ก็จบกันไปสำหรับ <laughs> อีเวนต์หน้าร้อนเนี่ยก็อีมือหน้าร้อนก็ร้อนๆก็มาเล่นน้ำ
หนาว
ตีบอส
ร้อนที่หน้า
ร้อนร้อนอ่ะ
หนาวจุงเบย
ก็ไปเจอกันใหม่กับ AmmJangCH ในคลิปหน้านะกับพวกเราทั้งสี่ห้าคนเนี่ยนะฟอร์ดหนึ่งคนฟอร์ดวิกตี้เป็นอะไรไม่รู้อะไร ไว้เจอกันใหม่แล้วกันเหนื่อยบ๊ายบายไปนอนพักดีกว่า